พาชมบรรยากาศเบื้องหลังขั้นตอนการถอดเครื่องของ Rotary Vacuum Pump TRM ศูนย์หกห้าสาม ที่กำลังทำการถอดเครื่องจาก Rotary Vacuum Pump TRM ศูนย์หกห้าสาม โดยทีมช่างมืออาชีพของ SIMC ทีมช่างใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อให้เครื่องจักรทุกเครื่องมีคุณภาพ และพร้อมใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ เรื่องคุณภาพการซ่อมบำรุงต้อง SIMC เท่านั้น วิศวกรของ SIMC ได้รับการฝึกอบรมทางเทคนิคเกี่ยวกับเครื่องเป่าลมโรตารี่และปั๊มสุญญากาศแบบแห้งที่โรงงานอุโนซาวากุมิไอออนเวิร์กในประเทศญี่ปุ่นและได้รับการรับรองเป็นวิศวกรระดับสูงและพร้อมให้บริการลูกค้าด้วยทักษะและความเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ